สนับสนุนโดย Lisa on iPad LisaGuru dot com นิตยสาร Lisa Number One International Woman Magazine ร่วมสนับสนุนโดย Sunsilk Perfect Straight ร่วมสนับสนุนโดย s w i l Editus
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวดีๆนะคะ กับรายการ LisaGuru ที วี กันอีกแล้วค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ เก้าโมงครึ่งทาง Mango ที วี แห่งนี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยกระแตขอกระซิบบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะสาวๆนะคะ ที่สามารถอัปเดตเรื่องราวของเราได้ค่ะ เรามีเคล็ดลับสำหรับคุณหนุ่มๆในการพิชิตใจคนรักมาฝากกันด้วย แต่ว่าจะมีอะไรบ้างไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
หนุ่มๆดูไว้ของขวัญอะไรมัดใจสาว เช็คได้ใน Lisa Special อยากได้เมคอัพใหม่ แต่ของเก่าก็ตัดใจไม่ขาด ทำยังไงมีคำตอบในคุณถามลิซ่าตอบ ลิซ่าพาตะลอนไปไหน ทำไมถึงได้จี๊ดแบบนี้ไปดูกันเลย สนับสนุนโดย s w i l Editus
เราไปเริ่มต้นนะคะกับเรื่องราวของการเลือกหาของขวัญนะคะ ให้กับคนพิเศษในวันพิเศษพิเศษกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันปีใหม่วันวาเลนไทน์วันครบรอบวันรับปริญญา หรือแม้กระทั่งวันธรรมดาแบบวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำให้พิเศษขึ้นได้ ถ้าคุณใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็ดูแลใส่ใจความรู้สึกของคนที่คุณรักนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะหนุ่มๆคนไหนเนี่ยที่กำลังจะหาของขวัญไปง้อสาวๆนะคะ วันนี้เนี่ยกระแตก็มีเคล็ดลับเด็ดๆในการเลือกของขวัญมาฝากกันด้วยค่ะ เราไปเริ่มต้นที่ของขวัญชิ้นแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ แสดงถึงความจริงใจกันหน่อยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหนุ่มๆหรือว่าสาวๆนะคะ ก็สามารถไปหาของขวัญที่เป็น handmade แบบว่ามีชิ้นเดียวในโลกนะคะ ทำเองกับมือเลยค่ะ แค่ลองดูว่าแฟนของคุณเนี่ยหรือว่าคนที่คุณอยากจะให้ของขวัญเขาเนี่ยชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ลองมานั่งประดิษฐ์ประดอยดูนะคะ แต่ว่าถ้าความสามารถไม่ถึงเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีเป็นแพ็กเกจเลยนะคะ ขายแบบว่าพร้อมวิธีทำนะคะ เป็นขั้นตอน how to แบบง่ายๆด้วยค่ะ รับรองเลยนะคะว่าคนที่ได้ของขวัญของคุณไปเนี่ยจะต้องประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนของขวัญชิ้นต่อไปนะคะไม่ได้มาเป็นชิ้นค่ะแต่ว่ามาเป็นมื้อนะคะไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะจะชื่นชอบการทานอาหารแบบไหนเนี่ยก็ลองเลือกสักร้านหนึ่งนะคะกับบรรยากาศสุดพิเศษค่ะพาคนรักของคุณนะคะไปดินเนอร์สุดโรแมนติกค่ะแค่นี้นะคะก็สามารถแสดงความใส่ใจลงไปได้นะคะด้วยการดูว่าเขาเนี่ยชอบทานอะไรหรือว่ามีร้านไหนในดวงใจนะคะรับรองเลยค่ะถ้าเซอร์ไพรส์แบบนี้นะคะคุณสาวๆนะคะหรือว่าคุณหนุ่มๆเนี่ยจะต้องปลื้มอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนของขวัญชิ้นต่อไปนะคะรับรองเลยค่ะว่าคลาสสิกสุดๆนะคะไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็เป็นไม้ตายที่สามารถงัดขึ้นมาใช้ได้นั่นก็คือการมอบดอกไม้ให้แก่กันนั่นเองค่ะโดยเฉพาะคุณสาวๆนะคะเรียกว่าพอได้ดอกไม้เนี่ยถ้ากำลังโกรธหรือว่างอนหรือว่าเหวี่ยงเรื่องอะไรอยู่เนี่ยรับรองเลยว่าจะหายไปแบบไม่แน่นะคะอาจจะชั่วขณะแล้วอาจจะกลับมานึกขึ้นได้เมื่อดอกไม้เหี่ยวก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยตอนที่ได้รับดอกไม้นะคะรับรองว่าทุกคนเนี่ยต้องมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนชิ้นต่อไปเนี่ยขอบอกเลยนะคะว่าบอกกับคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะสักนิดหนึ่งหรือว่าคุณผู้ชมที่ตั้งใจนะคะเก็บหอมรอมริบค่ะเก็บเงินนะคะซื้อแพ็กเกจทัวร์ไปท่องเที่ยวกับคนพิเศษของคุณนะคะอาจจะเริ่มจากในประเทศนะคะหรือว่าประเทศใกล้ๆหรือว่าถ้าใครรวยหน่อยนะคะก็สามารถพากันบินไปเที่ยวไกลๆก็ได้ค่ะเรียกว่านอกจากจะได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่ด้วยกันแล้วนะคะรับรองว่าผู้ที่ได้รับของขวัญเนี่ยเป็นแพ็กเกจทัวร์สุดพิเศษกับคนพิเศษแบบคุณเขาต้องยินดีแล้วก็มีความสุขมากๆเหมือนกันค่ะ ส่วนของขวัญชิ้นนี้นะคะค่อนข้างจะยากสักหน่อยค่ะเพราะว่าการเลือกซื้อเสื้อผ้าให้แก่กันเนี่ยนะคะถ้าเกิดไม่ถูกใจจริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่หยิบมาใส่เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นบททดสอบนะคะที่ชัดเจนมากๆว่าคุณเนี่ยรู้ใจคนรักของคุณมากแค่ไหนคุณหนุ่มๆเนี่ยสามารถสังเกตคุณสาวๆนะคะจากการที่เดินตามสาวๆช้อปปิ้งเนี่ยก็อย่าแบบมัวแต่กด บี บี นะคะดูหน่อยว่าเธอเนี่ยชอบซื้ออะไรชอบช็อปอะไรส่วนคุณสาวๆนะคะก็อาจจะลองซื้อนิตยสารที่มีเสื้อผ้าผู้ชายให้แฟนของคุณเนี่ยลองดูก็ได้นะคะว่าเขาชื่นชอบการแต่งตัวแบบไหนหรือว่ามีนักกีฬาหรือว่านายแบบคนไหนเป็นไอดอลเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะแค่นี้เองก็สามารถใส่ใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปเลือกซื้อเสื้อผ้าที่เหมาะกับคนรักของคุณให้กันและกันได้แล้วค่ะ ของขวัญชิ้นต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องราวของเครื่องประดับบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่าสาวๆเนี่ยก็คู่กับอะไรกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยหรือว่าที่ติดผมตอนนี้ก็มีหลากหลายแบบที่เก๋มากๆเลยนะคะคุณหนุ่มๆก็สามารถไปหาซื้อมาให้คุณสาวๆได้ใส่กันได้ค่ะส่วนคุณสาวๆนะคะถ้าอยากจะตอบแทนคุณหนุ่มๆเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อนะคะเครื่องประดับที่อาจจะเรียบๆหน่อยนะคะอย่างเช่นแหวนเกลี้ยงนะคะหรือว่าสร้อยคุณหนุ่มๆเขาก็สามารถนำไป mix and match กับเสื้อผ้าของเขาได้แล้วละค่ะ ปิดท้ายกับของขวัญสุดพิเศษนะคะเรียกว่าใครไม่เคยลองเนี่ยแนะนำว่าให้ลองเลยค่ะเพราะว่าการซื้อนาฬิกาให้กันและกันเนี่ยนะคะก็จะเป็นการบ่งบอกถึงความรักนะคะแล้วก็ความพิเศษได้เป็นอย่างดีลองนึกดูสิคะถ้าเขาใส่นาฬิกาที่คุณซื้อให้นะคะแล้วก็มองมันทุกวันเลยทุกเวลาเลยเนี่ยเขาก็จะเห็นหน้าของคุณลอยขึ้นมานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกระแตก็เลยขอแนะนำคุณผู้ชมค่ะกับนาฬิกาคู่รักคอลเลกชันพิเศษนะคะจาก โซวิล เอติตัสนั่นเองนะคะตามคอนเซปต์ที่ว่า time is love เวลาแห่งความรักของคุณทั้งคู่นะคะเรียกว่าจะถูกรวมไว้อยู่ที่นาฬิกาข้อมือเรือนสวยนะคะแล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็จะสามารถนึกถึงหน้ากันและกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และนี่ก็คือของขวัญเด็ดๆนะคะที่ LisaGuru TV นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเรียกว่าจะเป็นคุณหนุ่มๆหรือว่าคุณสาวๆก็สามารถนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปเลือกซื้อของขวัญให้กับคนพิเศษได้ค่ะตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วค่ะกับช่วงนี้คุณถามลิซ่าตอบนะคะไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยน้องลิซ่าจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไรค่ะ
ช่วงคุณถามลิซ่าตอบ
มาถึงช่วงของคุณถามลิซ่าตอบนะคะ พบกับน้องลิซ่าเหมือนเช่นเคยค่ะ โบนัสกลางปีที่เพิ่งออกสาวๆหลายๆคน คงคิดหลายตลบเลยนะคะ ว่าอยากได้เครื่องสำอางใหม่ใจแทบขาดกันเลยทีเดียว แต่พอหันไปมองของเก่าที่เหลือเยอะซะจนใช้ไม่หมด ไม่รู้จะทำยังไง วันนี้น้องลิซ่าก็มีคำตอบมาฝากจ้า ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะคะ คุณสาวๆ ก่อนจะออกไปช็อปเครื่องสำอางใหม่ ลิซ่าแนะนำให้เช็คสต็อกเครื่องสำอางเก่าดูสักหน่อยนะคะ ว่าเก็บมานานจนหมดอายุแล้วหรือยัง ปิ้งปอง ถ้าใช่แล้วก็จัดการทิ้งของเก่าอย่างที่เข้าข่ายดังนี้เลยจ้า มาสคาร่าที่มีอายุเกิน หก เดือน หรือยาทาเล็บที่เหนียวหนืดอยู่ก้นขวด รวมถึงน้ำหอมที่ซื้อมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว และกลิ่นเริ่มเปลี่ยน แล้วไปเช็คลิปสติกที่เก็บมานานเกิน สอง ปี มอยเจอไรเซอร์ที่เปิดใช้แล้วเกิน หนึ่ง ปี และที่ไม่ได้เปิดใช้แล้วแต่เก็บไว้นานกว่า สาม ปี เหล่ารองพื้น บลัชออน และอายแชโดว์ที่สีเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมก็ตัดใจโยนมันทิ้งไปซะเถอะค่ะ แต่อ่ะน้องลิซ่าแนะนำนะคะว่าเมื่อได้เครื่องสำอางใหม่มาแล้วก็ให้จัดระบบสมัยค่ะ แบ่งเป็นเซตเป็นกลุ่มเมคอัพและกลุ่มอุปกรณ์ตามการใช้งานนะคะ รับรองว่าคราวนี้คุณสาวๆจะไม่พลาดมีเครื่องสำอางเก่าเยอะจนเหลือทิ้งแบบนี้แน่นอนค่ะ